สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูน เบอร์โทร 063-969-4639 นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ มีหลังจากที่ผมลง TikTok ไปเนี่ย มีเพื่อนๆหลายคนเลยเนี่ย เห็น ผมรู้สึกว่าช่องทางการทำการแสดงตัวตนของเราเนี่ย ไม่ว่าจะด้วย Facebook หรือว่าจะด้วย YouTube หรือว่าด้วย TikTok เนี่ย รู้สึกว่าช่วงที่ TikTok จะมาแรงเนาะ ก็ยังไงก็ผมก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนมาเลยเนี่ยที่โทรมาหาผมเนาะ งานประจำชอบกาแฟทำงานประจำเปิดร้านกาแฟ หรือตอนนี้ ชอบกาแฟเมื่อกี้เพิ่งรับสายจากนครศรีธรรมราชมาคนหนึ่ง จากท่านหนึ่ง ชอบกาแฟตอนนี้คั่วกาแฟเป็นเครื่องคั่วจีนอยู่ ชอบอยากจะขยายสเกล คือชอบกาแฟแล้วก็น่าจะมีเงินทุนนิดนึงอ่ะอยากจะขยับสเกลไปเป็นเครื่อง5กิโลกรัมนะครับเนาะก็โอเค ผมแค่จะมาเกริ่นๆไม่ได้มาให้รายละเอียดอะไรมากมาย จะมาบอกว่า เดี๋ยวหลังจากเครื่องคั่วตัวนี้เสร็จนะครับเนาะ ตัวนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะ มาลองมาคั่วกาแฟเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูดีกว่า อยากจะให้เห็นว่าการคั่วกาแฟเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากผมจะใช้ภาษาที่พูดที่มันเป็นภาษาของคนปกติทั่วไปที่เราคุยกันไม่ได้เป็นภาษาของกาแฟนะเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไปคุยเรื่องภาษากาแฟอย่างเช่นว่า flavor first crack bitter slurp อะไรพวกนี้ cupping อะไรพวกนี้มันเป็นภาษาของกาแฟซึ่งถามว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในวงการกาแฟคือแค่ชอบพูดง่ายๆคือทำงานประจำอะแต่ชอบกินกาแฟชอบที่จะศึกษากาแฟถ้าเรามาพูดพวกนี้เดี๋ยวมันจะงงผมจะเอาภาษาแบบทั่วๆไปคุยนะครับเนาะก็แค่จะมาบอกว่าตัวเนี้ยมันที่ผมกำลังทำเนี่ยอยู่5ตัวเนาะอันนี้ไม่ได้เป็นโลโก้ของผมนะครับเนาะ เป็นโลโก้ของลูกค้าผมดีกว่า เขาเป็นไกด์ เป็นไกด์ฝรั่ง ก็วิ่งรถตู้ครับคราวนี้เสร็จเขาชอบกาแฟอยู่ด้วยเป็นอีกแนวทางหนึ่งเพื่อนๆลองมองตามนะเขาเป็นไกด์แล้วเขาตัวของท่านเนี้ยเขาชอบกาแฟ เสร็จ เขาวิ่งรับนักท่องเที่ยวเขาก็จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยครับไปตำแหล่งกาแฟทั่วๆไปเสร็จ ก็อย่างที่บอกครับด้วยอารมณ์ด้วยอะไรตอนนั้นน่ะพอมันไปเที่ยวเจอบรรยากาศเจอสวนเจอเกษตรกรคั่วกาแฟเสร็จเนี่ยเขา ก็จะขายพวกนี้ให้กับนักท่องเที่ยวเขาก็จะคั่วสอนด้วยมันก็เป็นวิธีการวิธีหนึ่งก็เป็นแค่แชร์ไอเดียเนาะ ตัวเนี้ยเป็นเครื่องเป็นหม้อคั่วขนาด200กรัมเป็นถังเหล็กหล่อ นะครับเนาะ <coughs> ซึ่งถังเหล็กหล่อเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดทีดีกว่าครับมันวัสดุในการทำถัง หรือว่าดรัมในภาษาของกาแฟเนี่ยมันจะมีทั้งเหล็กหล่อมีทั้งเหล็ก มีทั้งสแตนเลสเนาะมี double wall มี single wall double wall เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับก้านก็ยังไม่มีเนาะ มือหมุนกำลังทำ ก็แค่จะมาแจ้งว่าเพื่อนๆลองเพื่อนๆที่ชอบเนาะชอบกาแฟชอบกินกาแฟ ไม่รู้ว่าผมตอบแบบคนทั่วไปนะคนปกติทั่วไปนี้ไม่ได้เป็นแบบคนสายกาแฟเว็บคลั่งไคล้กาแฟมากเนาะถ้าชอบกาแฟจริงๆเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ซื้อกาแฟซื้อได้นะครับซื้อได้เนาะ แต่ว่า ถ้าเราคั่วเองนะครับมันได้อะไรที่มันเร้าใจมากกว่าได้อะไรที่มันเป็น story ได้อะไรที่เราสามารถที่จะ short note จดโน้ตลงไปเองได้เราไปซื้อกาแฟจากแหล่งกอไก่ จากเกษตรกรชื่อกอไก่ดอยนั้นดอยนี้ความสูงเท่านั้นเท่านี้ story ของเกษตรกรท่านนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เนี่ยการ process กาแฟของเกษตรกรท่านนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะมาจด short note ลงเองได้ มันเป็นอะไรที่สนุกกว่าที่เราไปซื้อกาแฟจากถุงมาเอามาชงเอามา drip เอามาคั่วแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเนี่ยเราไป search มาเลยว่าเกษตรกรเนี่ยถ้ามีโอกาสขึ้นมาทางเหนือเนาะ ไปหาขึ้นไปตามแหล่งทั่วๆไป เสร็จไปเจอเกษตรกร อย่างที่ผมบอกครับว่า เกษตรกรแต่ละท่านเนี่ย แต่ละดอยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเอายกตัวอย่างอย่างคำว่าดอยช้างเนี่ยคำว่าดอยช้างเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจะเหมาเป็นดอยช้างหมดนะครับดอยช้างตีนดอยดอยช้างกลางดอยดอยช้างปลายดอยหรือเทือกเขาที่มันต่อมากับดอยช้างที่มันใกล้ๆดอยช้างเนี่ยด้วยความสูงด้วยอะไรเหมือนกันอะแต่อย่างที่บอกค่ะเทือกเขาที่ใกล้ๆกับดอยช้างเนี่ยเขาเรียกนะมันไม่ได้มีชื่อเสียงไงครับ พอดอยช้างมัน เป็นแหล่งที่คนเขาชอบกาแฟหรือปลูกกาแฟกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เม็ดจากดอยช้างเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอกับความต้องการ demand กับ supply เนาะฉะนั้นมันเลยเกิดการสวมดอยขึ้นมาอีกนะอย่างที่ผมบอกอะเพื่อนๆขึ้นไปดอยเลยไปซื้อกันมาคุยกับเขาว่าคุยกับเขาเลยครับอันนี้ในกรณีอย่างเงี้ย คุยกับเขาเลยว่า เกษตรกรท่านเนี้ยเขา process เม็ดของเขาเป็นอะไรยังไงเนี่ยเราจะได้รู้หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยเราก็มาคั่วเองเนี่ย คั่วเสร็จเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมจะคั่วให้ดูแต่มันยังไม่เสร็จครับผมแค่จะมาบอกว่า เพื่อนๆลองตามผมไปก่อนนะผมจะพยายามให้รายละเอียดอะไรไป สำหรับคนที่ชอบกาแฟแต่อย่างที่บอกคือไม่ได้อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานของการคั่วกาแฟมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะครับกลับมาเรื่องเม็ดกาแฟอีกหนึ่งเพื่อนๆไปหาเม็ดกาแฟเองเลยจากดอยต่างๆ2 search หาจาก Facebook เนาะ3ซื้อจากทั่วๆไปอ่ะ Green Bean Intertrade อันนี้ก็มีเป็นเม็ดกาแฟนอก ประมาณเนี้ยเดี๋ยวถ้ามันเสร็จเครื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับอย่างที่บอกครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นทั่วๆไปเนี่ย อ่ะเนี่ยสายแคมปิ้งอันนี้เขาใส่นี่เนาะเสร็จ นี่เขาใส่นี่ เสร็จใช่ไหมครับตรงหม้อเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ เนาะแล้วก็จะมีฝาครอบ แล้วก็จะมีมือหมุนนะครับเนาะ ก็จะมีช้อนดม เพื่อเอาไป sampling เม็ดกาแฟ จากในนี้นะครับเนาะ เม็ดกาแฟในนี้ก็จะมีใบกวนอยู่เพื่อตีเม็ดกาแฟให้กระจายด้านก้นของถังก็จะมีรู เพื่อให้อากาศเข้า ถังมันจะอยู่เอียงแบบนี้นะครับเอียงแบบนี้เพื่อให้ควันออกลอยออก แล้วก็อากาศที่มันเป็น fresh air เนี่ยเข้าอันนี้ตัวกรอกที่สำคัญนะครับในกรณีที่เราใส่ใจในการคั่วเนาะก็แนะนำให้มีตัว thermocouple หาซื้อทาง Shopee ได้นะครับ search keyword ของตัวนี้นะ search คำว่า เทอร์โมมิเตอร์วัดอาหาร ที่วัดอุณหภูมิอาหาร search เองได้เลยนะครับราคาไม่เกิน100 บาท อีกตัวหนึ่งที่ต้องมีคือนาฬิกาจับเวลาตัวนี้ก็ต้องมีนะครับ อันนี้ก็เป็นช้อนอันนี้ก็เป็นแบบมือหมุนอีกแบบหนึ่ง แต่ที่แน่ๆตัวนี้นี่ผม ก็ แบบนี้ เนาะก็เลยมาบอกไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนครับผมแค่จะมาบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะก็ลองตามผมดูก่อนนะเดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมทำทั้งหมด5เครื่องเพราะเขาสั่งผมมา5เครื่องผมก็จะได้ ไม่ได้รีวิวดีกว่ามาถือว่า มาแชร์ไอเดียในการคั่วอย่างนี้ดีกว่าครับไม่ได้มาแนะนำมาสอนเนาะมาแชร์ไอเดียในการคั่วอยากจะบอกว่าคั่วกาแฟไม่ได้เป็นเรื่องยากครับมันเหมือนเราขี่รถยนต์นะครับพอเราขี่ไม่เป็นอ่ะมันจะดูยุ่งยากไปหมด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆค่อยๆค่อยๆขี่ค่อยๆอะไรเสร็จสักวันหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆก็ขี่รถยนต์เป็นละเหมือนกันครับคั่วกาแฟเนี่ย ไม่เกินวันหนึ่งเพื่อนๆเตรียมสารกาแฟไว้เลยสัก5 โลเนี่ยผมว่าคั่วเป็นละ พูดถึงนะครับเนาะคั่วเป็นอ่ะไม่มีปัญหาเลย ผมอาจจะพูดไวเนาะโดยลักษณะผมเป็นแบบนี้เองก็ถ้ามีอะไรติชมก็ได้เลยนะครับแต่ว่าก็ขอให้ติดตามช่องไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยรอเสร็จเมื่อไหร่ผมเชื่อว่านับจากวันนี้วันที่6เนาะ 10:30 10:35ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน3วันน่ะน่าจะเสร็จ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาแชร์ไอเดีย มาคั่วให้ดูดีกว่าครับว่ามาให้ดูว่าการคั่วเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะครับเนาะก็ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเนาะขอบคุณครับ